ฟูจิครับ เอ่ออันโทษทีเรอมา เพื่อนๆเคยเรอไหมครับ เรอมีความหมายอะไรกับร่างกาย และร่างกายต้องการสื่ออะไร มันเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี ไปดูให้ดูกัน
เหตุผลที่หนึ่งคือการกินอาหารที่เร็วเกินไป การกินอาหารเร็วก็คือการกลืนลมเข้าไปด้วยโดยไม่รู้ตัว เมื่ออาหารเข้าไปผ่านหลอดลมก็กินลมเข้าไปด้วย ลมก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เมื่อลมเพิ่มขึ้นก็ทำให้เกิดการเรอ และเมื่อมีลมก็จะเข้าไปในลำไส้ก็ทำให้เกิดการตดออกมาได้เช่นกัน
เพื่อสุขภาพนะครับถ้าเป็นไปได้อย่ากินเร็ว แล้วก็ค่อยๆเคี้ยวนะครับนักวิทยาศาสตร์บอกว่าถ้าเรากินเร็วเนี่ยจะอิ่มช้า สมองเราจะบอกว่าเราจะอิ่มได้หลังจากเวลาผ่านไป ยี่สิบ นาทีครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณกินเร็วในช่วง ยี่สิบ นาทีคุณจะกินได้เยอะมากครับและเมื่อกินได้เยอะจุอาหารได้เยอะทำให้ร่างกายพองโตมีโอกาสอ้วนครับในทางกลับกันถ้าคุณไม่อยากอ้วนให้กินช้าๆกินช้าๆเคี้ยวช้าๆจะทำให้เราอิ่มและเรากินได้ไม่เยอะอันที่สองสาเหตุของการเรอคือการกินน้ำมันเยอะครับคุณกินไข่เจียวเยอะกินผัดไทยเยอะกินปาท่องโก๋หรือเปล่าครับใช่ครับในกรณีที่คุณกินน้ำมันเยอะร่างกายจะบอกว่าน้ำมันเยอะแล้วนะเยอะแล้วนะร่างกายต้องการขับออกแต่ร่างกายไม่สามารถพูดกับเราได้เลยมีปฏิกิริยาในการเรอออกมาครับเออเนี่ยเวลาเรอออกมาเนี่ยนั่นหมายถึงไม่ใช่ว่าแค่ลมอย่างเดียวคือร่างกายอยากแค่บอกว่าน้ำมันมันเยอะเกินแล้วนะคุณกินน้ำมันเยอะเกินนะร่างกายอยากเอาน้ำมันออกนะมันเป็นอย่างนี้ครับวิธีการแก้อีกอย่างนึงคือการกินชาอูหลงนะครับเพราะในชาอูหลงจะช่วยล้างน้ำมันออกมาได้ประมาณครึ่งหนึ่งเลยครับโดยเฉพาะนะครับข้อที่สองถ้าคุณเรอนั่นหมายถึงคุณกินน้ำมันเยอะเกินไปร่างกายต้องการบอกให้อย่ากินเยอะครับลองลดอาหารที่มีมันเยอะๆครับขอให้เพื่อนๆร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ